ข่าวล่าสุดจากวงในเพื่อไทย วันนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันช่วงบ่ายก็ทั้งประเทศก็จะได้รู้ชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งว่าจะได้ไปอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ ผมก็อดเป็นสทรไม่ได้นะ ก็ต้องโทรหาคนนู้นโทรหาคนนี้นะครับ ข่าวที่ผมได้มาตอนนี้ก็คือว่า ไม่รู้ อ้าว ไม่มีเดียวลับเหรอ ไม่ได้เจรจากันไว้ก่อนเหรอ จากวงในมากของเพื่อไทยเลยนะคำตอบคือไม่มีเดียว แล้วก็ตอนนี้ทีมสื่อทีม Communications ของเพื่อไทยเองเนี่ยได้ถูกสั่งมา ให้เตรียมสปีชให้นายกสองอันเลย อันหนึ่งก็เผื่อรอด อีกอันหนึ่งก็เผื่อไม่รอดผมก็ถามว่าเสียเวลาทำไมคุณไม่รู้กันแล้วเหรอว่ารอดหรือไม่รอดก็บอกไม่รู้ครับ ก็เลยถูกสั่งมาให้เตรียมทั้งสองอันเลย แต่ที่สำคัญที่สุดครับประชาชนไทยคืออะไรหนึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนจากที่ผมได้คุยกับคนในเพื่อไทย คนในพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนในรัฐบาล แล้วก็นอกรัฐบาล ที่มีชื่อเสียงในสังคมทั้งสื่อ ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าคราวนี้ไม่มีเดี่ยวลับแน่ งั้นการตัดสินอะไรของศาลวันนี้เป็นการตัดสินของผู้พิพากษาเก้าคนจริงๆเลย งั้นผมอยากฝากให้พี่น้องชาวไทยทุกคนคืออะไร ชอบหรือไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เราต้องให้เกียรติ เราต้องให้เกียรติกับการตัดสินของศาลวันนี้ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ถ้ารอดขึ้นมาก็ควรจะให้คุณอุ๊งอิ๊งทำงานต่อ ด้วยประสิทธิภาพที่ดีที่สุดไม่ใช่ใช้เป็นโอกาสที่จะเรียกร้องประท้วงกันทำให้ประเทศยิ่งชิบหายเข้าไปอีกเหมือนกันถ้าไม่รอดขึ้นมา ก็ให้ดำเนินการตามระบบรัฐธรรมนูญของประเทศไทย ก็คือเข้าไปในสภาเลือกตั้งนายกคนใหม่ ประเทศไทยมาถึงจุดนี้แล้วครับ ไม่ต้องมีอะไรลึกลับ ไม่ต้องคิด conspiracy ไม่ต้องไปฟังนักร้องทั้งหลาย หรือนักหมอดูหมอเดาทั้งหลาย วันนี้ก็คือว่าการตัดสินอยู่กับผู้พิพากษาเก้าคน รอ แล้วเมื่อเขาตัดสินออกมาแล้วก็ให้เกียรติ แล้วก็หวังว่าประเทศชาติจะได้เดินหน้าสักทีหนึ่ง ดราม่าอีกเรื่องหนึ่งในประเทศไทย เรื่องอะไรครับ เรื่องตำรวจ โยกย้ายตำแหน่ง บิ๊กเต่า บิ๊กเต่า บิ๊กเต่านะครับตำรวจชื่อเสียงดังนะ จะเห็นในทีวีบ่อยๆนะ ทำงานนู้นทำงานนี้ ได้ออกมาต่อว่าตำรวจกันเองหรือผู้ใหญ่หรือคณะเลือกตั้ง เลื่อนตำแหน่งของตำรวจ คราวนี้ ย้ายนายพลย้ายนู่นย้ายนี่ นะหลายคนก็บอกว่าโอ้บิ๊กเต่าออกมาแฉขนาดนี้เหรอ ไม่กลัวตายเหรอ ไม่คิดอย่างนั้นครับคิดว่าเขาทำถูก บิ๊กเต่าทำถูก วันนี้ผมก็ได้ไปเจอตำรวจหลายคนนะผมก็อดถามเรื่องนี้ไม่ได้ ว่าคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่บิ๊กเต่าทำ สิบออกจากสิบเลยครับบอกว่าบิ๊กเต่าถูก แล้วเขาพูดกันเองเลยว่า สิ่งที่บิ๊กเต่าแฉออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงเลย เกี่ยวกับตำรวจของประเทศไทย หรือกำลังเกี่ยวกับทำให้ตำรวจที่เขาทำงาน ตำรวจที่เขาทำงาน ตำรวจที่เขาอยากเห็นสังคมดี ตำรวจที่เขาไม่โกงกินกันเยอะก็แล้วกันเพราะจะบอกว่า ไม่มีโกงกินเลยก็คงไม่ได้นะเอาโกงกินไม่เยอะก็แล้วกันแต่เรายังทำงาน นะครับ เขาจะหมดกำลังใจ เพราะว่าการเลื่อนตำแหน่งคราวนี้ เลือกแต่พรรคแต่พวกจริงๆไม่ได้เลือกคนที่ทำงานเลย นะเปลี่ยนคนนู้นโยกคนนี้ย้ายคนนั้น ไม่รู้อีโหนอีเน ทำให้คนที่เขาทำงานเนี่ย หมดกำลังใจบิ๊กเต่าออกมาแฉเนี่ยก็บอกว่าดี ดีมากๆแล้วก็อยากให้สังคมเข้าใจเลยว่า นะตำรวจเนี่ย ที่ไม่ทำงานแต่ได้ดีเนี่ยเพราะอะไร เพราะเลียนาย นะ เพราะเป็นเพราะเป็นพวกเป็นรุ่น เป็นยามที่บ้าน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่บิ๊กเต่าพยายามที่จะให้เห็นว่าตำรวจเนี่ยมันปฏิรูปไม่ได้ ถ้าไม่ได้ปฏิรูป บนพื้นฐานของตำรวจที่ทำงานดี ได้ขึ้น ตำรวจที่ทำงานเลว ก็ควรจะได้ออก ผมขอชมนะบิ๊กเต่านะส่วนตัวผมไม่รู้จักแกนะแต่ผมก็ตามผลงานมาตลอด ก็ทำได้ดี ก็หวังว่าจะมีตำรวจที่กล้าหาญออกมาแฉเงี้ยอีกเยอะๆ เราต้องปฏิรูปตำรวจครับ ตอนบิ๊กตู่เข้ามาสัญญาว่าปฏิรูปตำรวจแน่ไม่แตะไม่ทำ รัฐบาลไหนรัฐบาลนั้นก็ไม่กล้าแตะตำรวจเลย นะตำรวจมีหน้าที่ที่จะช่วยประชาชนไม่ได้ช่วยกันเอง ก็ขอชื่นชมบิ๊กเต่า แล้วก็หวังว่าหลังจากบิ๊กเต่ามาแฉแล้วเนี่ย การเปลี่ยนตำแหน่งการปรับตำแหน่งเนี่ย นะก็จะใช้ พิธี ใครดีก็ควรจะได้ดี ไม่ใช่ใคร เลียแล้วก็ได้ดี ไม่ต้องคิดมากหรอกครับผมเป็นคนตีกอล์ฟ เนี่ยพูดจาก ประสบการณ์เองเลยนะผมผมเป็นคนตีกอล์ฟอะ ผมยังไม่เข้าใจเลยทำไมตำรวจเนี่ย <coughs> วันธรรมดาเนี่ย ไปตีกอล์ฟกันได้ วันอังคารวันพุธและตำแหน่งใหญ่ๆทั้งนั้นนะ แต่นั้นถ้าเราคุณไม่ทำงานนะคุณไปตีกอล์ฟได้ ในสนามกอล์ฟมีโจรเหรอ คุณจะไปจับใครในสนามกอล์ฟเหรอนี่เป็น example ที่ผมให้เองเลย นะควรจะมีกฎอย่างหนึ่งเลย ห้าม ให้ตำรวจเนี่ย นะวันที่ต้องควรจะทำงานเนี่ยไปตีกอล์ฟ นะไปนู่นไปนี่ นะ ก็ฝากนะครับ ขอชมพี่เต่าครับ ขอชมพี่เต่าจริง
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ไม่ไม่เป็นอะไรนะ วันนี้มา ฟื้นฟูร่างกาย หัวใจผมไม่ดี เลือดไม่เลี้ยง ก็เลยมาใช้เครื่องนี้ คุณหมอครับเครื่องคืออะไรครับ
เครื่อง อี ซี พี นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เรียกว่าเป็น external counter pulsation โดยที่จังหวะการทำงานของเครื่องเนี่ยจะบีบเลือดจากที่ขาและที่สะโพกย้อนกลับที่หัวใจจังหวะที่หัวใจคลายตัวเพื่อจุดประสงค์เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจเพิ่มขึ้น เลือดไปเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้นนะครับ
ตอนนี้นะครับรู้สึกยังไงเหรอ ก็บีบๆเข้ามาทุกอย่างกดดันหมดนะครับ เหมือนกับเครื่องปั๊มอ่ะเหมือนเครื่องปั๊มน้ำจริงๆคุณหมอเหมือนกับมันปั๊มน้ำจากขาผมเนี่ยขึ้นมาในหัวใจ
ครับ
แล้วผลประโยชน์ที่ผมจะได้จากสิ่งนี้คืออะไรครับ
คือระหว่างอยู่บนเครื่องเนี่ยสิ่งที่ได้แน่ๆก็คือเลือดจะไปเลี้ยงหัวใจและสมองเพิ่มขึ้นและไต นะครับแต่ผลระยะยาวของเครื่องเนี่ยจากข้อมูลทางวิชาการก็พบว่าจะมีการสร้างหลอดเลือดฝอยขนาดเล็กเพิ่มขึ้น ในบริเวณที่มีการอุดตันหรือมีการเลือดไปเลี้ยงไม่พอ
คือถ้ามองง่ายๆนะผมคือรถยนต์กันแล้วกัน นะหัวใจก็คือแบตเตอรี่นะครับตอนนี้มันกำลังจะปั๊มสิ่งไปเลี้ยงแบตอันนี้ของผมเพื่อให้ผมไม่ตาบอดไม่เป็นอัลไซเมอร์ไม่ stroke
ไม่มีฮะ
นะครับ
ลดลดอาการเกิด heart attack แล้วลดอาการเกิด stroke ได้
โดยที่หนึ่งนะไม่เจ็บเลยสะดวกมากนะครับมาได้คนอายุเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคุณหมอ
อายุเท่าไหร่ก็ได้ครับก็คือ ตั้งแต่เรื่องของการเชิงป้องกันเราก็สามารถเอามาใช้ในกลุ่มรักษาคนไข้ที่เริ่มมีความดันโลหิตสูงเริ่มต้น นะครับสำหรับคนที่มีโรคหัวใจแล้วเนี่ยเราก็มาฟื้นฟูหัวใจหลังจากผ่าตัดบายพาสหรือผ่า ทำบอลลูนเนี่ยก็มาฟื้นฟูหัวใจฟื้นฟูร่างกายได้
คือผมเนี่ยเป็นคนที่แอนตี้ทุกอย่างอันนี้ให้แฟร์ก่อนนะจะถามนู่นถามนี่ แต่มันเมื่ออยู่ในสถานการณ์ผมแล้วคือทำหรือตายเนี่ยนะ คำตอบคือทำดีกว่าก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับใครอยากติดต่อคุณหมอนะคุณหมอให้ติดการติดต่อหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็อยู่ที่ไตรยาเกเนเซนนะครับอยู่ที่ชั้นสามของอาคารไตรยาหลังโรงแรมปิยเวชนะครับคุณหมอคุณหมอสุจิตนะครับ
ผมมีการเลือกง่ายมากครับเพราะไปหาหมอเขาเสร็จแล้วเขาบอกบายพาสไม่ได้แล้วก็คือ รอดหรือตาย อันนี้ก็น่าจะทำให้ผมช่วยรอดนะคนเราไม่มีอยู่แค่นี้ครับรอดหรือตายงั้นพยายามหาวิธีรอดกันดีกว่า ขอบคุณมากครับ